สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเมถุนนะความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูพลังงานความรักของชาวเมถุน ไพ่ The Fool นะคะ ไพ่สามเหรียญ Tower สิบถ้วย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราขอขยายไพ่ Tower นะคะ อืม โอเค ก็คือบางคนเนี่ยนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆไปเลยนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ ความรักที่ดีจะเข้ามานะ แล้วก็คนคนนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาขอโอกาสจากคุณได้ด้วยนะคะนะ ประมาณว่าให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะนะ แล้วก็ เอ่อ อืม มีโอกาสได้พัฒนาไพ่สิบถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้ผ่านการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวนะคะ หรือเขาเป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอไม่เคยมีก็ได้นะคะ อืม ไพ่ The World นะคะ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ชาววันเสาร์ มีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณกำลังจะเป็นยังไงคะ ขอดูซิ โอเค นกรู้สึกว่า ความรักของคุณน่ะนะ สำหรับบางคนที่ไม่กล้าที่จะเปิดใจคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในความรักได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกอยากจะสานความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปต่อกับเขานะคะ อยากจะให้โอกาส อยากจะให้โอกาสตัวเองนะคะ อยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคนเก่าๆคนนี้นะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งมองว่าคุณจะเห็นการกระทำของเขาชัดเจนมากๆนะ คุณกลัวแหละว่าเขาจะเหมือนเดิม เขาอาจจะไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะให้กับคุณ แต่ว่า เขาจะ action ให้คุณได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะ เป็นอะไรที่แบบอยากจะซีเรียสนะคะ หรือเป็นการแบบมี commitment เกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะ ถ้าเขาเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็มองว่าเขาสามารถที่จะเปิดใจคุณได้นะคะทำให้คุณเนี่ยออกจากความกลัวนะคะ หรือลดกำแพงในใจของคุณลงมาได้นะคะ คนคนนี้เขา มีความจริงใจนะคะ เข้ามาแลกนะ หมายถึงเขามีความอบอุ่น ความใจดี ความจริงใจของเขาเนี่ยนะคะ ที่ทำให้คุณแพ้ใจเขานะคะคุณและเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คือเป็นสองพลังงานนะคะ ก็มีทั้งพลังงานของคนเก่าๆที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ การติดต่อสื่อสารที่จะติดต่อมาเร็วๆนี้นะคะ นกเห็นในความกังวลใจความกลัวนะคะ ความไม่แน่ใจจากฝั่งคุณเหมือนกันนะคะ ว่าเขากลับมาครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ซีเรียสไหมจริงจังไหมนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานฝั่งเขาด้วยนะคะ ที่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะอืมนกมองว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็พลังงานของคนใหม่ๆ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คนคนนี้เขาจะ เขาจะเอาความจริงใจนะคะ ความชัดเจนนะคะ ความสบายใจนะคะ เข้ามาซื้อใจคุณ ทำให้คุณเห็นนะว่า คุณปลอดภัยที่จะรักเขา คุณปลอดภัยที่จะมีความสัมพันธ์นี้ มาดู <coughs> ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อชาวเมถุนนะ คนคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ สังคมให้การยอมรับนะ ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ ที่ปรึกษานะคะ หรือว่ารักษาความยุติธรรมก็ได้นะ รักษากฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย มองว่าคุณเป็นรักที่ใช่นะคะ เป็นรักที่ใช่ เป็น คนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ มีแรงดึงดูดต่อเขาสูงนะคะ ไพ่ The Sun เป็นพลังงานของความสว่าง ความสดใส ความสุขนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเขา อืม Queen of Cups นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวราศีตุล ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ นกรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาซีเรียสนะคะ ซีเรียสในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจริงจัง เขาอยากพัฒนานะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ คือคนที่ใช่ที่สุดแล้วนะคะ คือคนที่เขารัก คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยนะคะ อยากจะลงหลักปักฐานกับคุณนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆ นกมองว่าถ้าคุณมีความกลัวไม่แน่ใจอะไรในตัวเขานะคะ เขาจะชัดเจนนะ Justice ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของความชัดเจนเนาะ เขาจะทำทุกอย่างให้มันน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะนะ มาดู action ของเขานะคะ The Empress High Priestess นะคะ action ของเขาเป็นยังไงคะ เหมือนเขาจะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะมั่นคงนะ ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะคะ อยากจะอยู่ตรงนี้นะคะ นะ ถ้าเขามีสิ่งอื่นๆที่ต้องจัดการนะ เขาจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ อยากจะลงเรือลำเดียวกันกับคุณนะคะ หรือถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาก่อนนะคะ เขาก็จะชัดเจนแล้วนะคะ ไพ่ The Empress คือพลังงานของคนที่เขารักนะคะ คนที่เขาแบบเห็นคุณค่านะคะ เขาก็อยากที่จะแสดงออกนะคะ ให้เหมือนแบบแสดงออกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แบบคู่ควรกับความรักของคุณ คู่ควรกับความเป็นคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือแบบทำให้ให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ ให้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณคือคนที่เขารักนะคะ เป็นแค่หนึ่งเดียว เป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจะ จะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ให้หนึ่งเหรียญการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาน่าจะถึงเวลาแล้วแหละนะ ที่เขาจะมอบหัวใจของเขาทั้งหมดนะให้กับคุณนะ แล้วก็อยากมอบสิ่งดีๆนะคะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนะ คือคุณเป็นคนที่เขาเลือกแล้วนะ อยากจะมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมั่นคงกับคุณนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ คุณจะได้รับความรักที่คู่ควรอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ พลังงานของชาวราศีเมษนะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ เป็นนักการเมืองก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับพลังงานในเดือนนี้เนาะ คนเก่าเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกผิดนะคะ มีความรู้สึกผิด กับตัวเอง รู้สึกผิดกับการกระทำของ ของ ของตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกผิดกับคุณด้วยนะคะ ที่แบบว่าทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะมาชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะ ขอดูนะคะว่าแนวโน้ม เมถุนนะคะ ไพ่สรุปแนวโน้มนะคะ King of Cups เก้าดาบ หกไม้ คือคนคนนี้จะเดินหน้ากับคุณจริงๆนะคะ คุณอาจจะกลัวอย่างที่นกบอก คุณอาจจะกลัว คุณอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหม เขาจะเดินหน้านะคะ เขาจะทำให้คุณเห็น เขาจะ ชนะใจคุณให้ได้นะคะ เขาอยากชัดเจน อยากมั่นคง อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เนี่ยเขาคิดถึงการที่จะสร้างอนาคตกับคุณนะ แล้วเขาจะทำมันจริงๆนะคะ สำหรับพลังงานของคนเก่าๆเนี่ย นกมองว่าเขา เขาจะชนะใจคุณให้ได้อะ ก็มีการพิสูจน์ตัวเองแหละนะคะ การกระทำก็ สำคัญอยู่แล้วนะคะ สำคัญกว่าคำพูดเนาะ เขาจะทำให้คุณเห็นนะคะ แล้วการกลับมาของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ เขาตั้งใจมากๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานความรักนะคะของ ราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ถ้าคุณสนใจดูเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขในความรักแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ